สวัสดีครับผมนะฮะกับช่องนี้นะครับ bee racing carbon Channel นะฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวเฮียจะมานี่ มา test คอยล์ไฟนะครับหนึ่งสองห้านะครับตัวคาบูนะครับว่าคอยล์ส้มตัวเนี้ยแรงไหมนะฮะแต่ตัวนี้นะครับเป็นของสำนัก นะครับอาจารย์ม่อนคลองแพนะครับก็เป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาลองว่า คอยล์ไฟตัวเนี้ยสีส้มเนี่ยไฟแรงไหมนะครับแล้วก็จะเอามาเปรียบเทียบกับตัว คอยล์ไฟติดรถเดิมหนึ่งสองห้าคาบูว่าไฟมันยังไงเลยเฮียจะมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วเฮียจะใส่คู่ นะนะครับนี่นะครับก่อนจะรับชมนะครับ Enduro นะครับป้ายอยู่ข้างหลังเห็นไหมเอ่ยนะฮะนี่น้ำมันเครื่องนะครับลองใช้ดูนะครับแล้วจะติดใจครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะฮะเพราะตอนนี้ช่างกำลังเอ่อ ใส่คอยไฟอยู่นะครับปกติคันนี้ก็เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเป็นคอยส้มนะตอนนี้กำลังใส่คอยเดิมไปอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราจะสลับ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราปิดไฟเนาะเดี๋ยวเราจะมา test กระแสไฟกันแบบเอ่อ คร่าวๆแนวลูกทุ่งดีกว่าว่ากระแสไฟมันเอ่อมันแรงไหมนะครับวันนี้ test แค่กระแสไฟอย่างเดียวนะฮะตอนนี้เดี๋ยวช่างเขาทำการติดตัวเอ่อ คอยไฟเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเฮียจะใส่คู่กันเลยแล้วเฮียจะปิดไฟนะฮะแล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่ากระแสไฟมันแรงจริงไหมนะครับโอเคเราไปชมกันเลย อ่ะโอเคนะครับเป็นไงสัตว์เจอลูกน้องเหรอ <laughs> เฮียใครตัดผมให้มึงวะไอสัตว์ ใครตัดให้มึงวะ ลูกพี่อะ กูเองแหละ ก็เท่เลยเฮียมาโอเคนะ เอ่อ ทีนี้นะครับเฮียใส่ตัวของอาจารย์ม่อนคลองแพนะครับก็ลองดูเนาะนะครับก็เป็นคอยส้มนะฮะก็ ทีนี้ก็ติดตั้งไว้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองกันแบบวิธีบ้านๆนะวิธีบ้านๆนะครับก็จะเห็นกระแสไฟได้ชัดนะฮะเดี๋ยวเฮียจะปิดไฟนะแล้วตัวนี้นี่ที่มาติดตั้งไว้แยกออกมาตัวนี้เดี๋ยวเฮียทำปลั๊กเสียบไว้มาเสียบนี่มันจะง่ายเลยนะครับในเร็วในการถ่ายทำเนาะฮะแล้วก็ตัวนี้นะเดี๋ยวเฮียก็จะมา test ตรงนี้อีกเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะมา test กระแสไฟเดี๋ยวจะปิดไฟมาเปรียบเทียบกันว่า ส้ม นะครับของแต่งนะฮะแล้วก็ดำของเดิมนะครับตัวหนึ่งสองห้าคาบูเนี่ยอันไหนไฟมันจะสดใสมันจะแรงกว่ากันนะครับสีมันจะสวยกว่ากันนะแล้วทีนี้นะครับคันนี้ คันนี้คันนี้ใส่กล่องโซนิกนะครับไม่ได้ใส่กล่องเดิมนะเดี๋ยวเฮียจะเฮียใส่กล่องโซนิกนะครับเปรียบเทียบเป็นกล่องโซนิกเนาะนะฮะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับว่า เอาคอยส้มก่อนนะว่าไฟมันแรงไหมครับเฮียแบบลองแบบลูกทุ่งนะเฮียไม่ได้มีเครื่องมืออะไรลองอ่ะลองแบบนี้แหละอาจจะโอเค จับห่างให้ประมาณสักเอ่อหนึ่งเซนนะครับ อ่ะนิ่งๆนะครับ นิ่งๆนะนะโอเคเดี๋ยวดับปลั๊กไฟก่อนนะฮะ อ่ะมืดนะครับโอเคนะครับ เริ่มสตาร์ทเลยฮะ นะฮะสีสวยสดใสไฟแรงอยู่ นะครับไฟแรงอยู่นะฮะเป็นเส้นสายสวยเลยนะครับบางทีกล้องมันจับไม่สวยนะครับแต่ แต่จับนี่แดงแดงม่วงม่วงเลยนะฮะ สวยอยู่นะครับ นี่ อ่ะนี่นะฮะเห็นไหมครับอ่ะโอเคจำภาพไว้นะครับจำภาพไว้อ่ะโอเคพอ นะครับจำภาพไว้นะฮะตอนนี้เราทำการเทสตัว คอยส้มนะโอเคมาทีนี้เราเปลี่ยนปลั๊กสิอ่ะถอดปลั๊กออกเสียบปลั๊กเอาปลั๊กตัวกล่องส้มคอยส้มไปเสียบคอยดำคอยเดิมนะครับกล่องโซนิกนะฮะ อ่ะเทียบแบบนี้เห็นกันจะๆเลยนะครับเจ๋งไม่เจ๋งดีแค่ไหนนะฮะ นะไม่ดีนะครับเขาไม่ทำออกมาขายนะครับทำออกมาขายมันต้องดีเสมอ นะครับอ่ะโอเคทีนี้เราไปต่อตัว ตัวคอยเดิมนะครับโอเคอ่ะไปเลย อ่ะใกล้ๆหน่อยนะฮะอ่ะนะฮะอันนี้ไฟไฟเพี้ยนลงเครื่องไฟเพี้ยนลงเครื่อง <laughs> เข้าไปใกล้อีกหน่อยเข้าไปใกล้อีกหน่อย อันนั้นสายไฟเส้นเล็กกว่านะครับ ไฟเส้นเล็กกว่าเบากว่า นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ ถ้าเห็นตัวจริงอ่ะจะเปรียบเทียบได้ชัดเจนนะครับเห็นตัวจริงจะเปรียบเทียบได้ชัดเจนแต่ถ้าดูในกล้องวิดีโออาจจะเหมือนใกล้เคียงกันไหมแต่กระแสไฟเบากว่าเส้นเล็กกว่านะครับ นะครับที่เฮียเทสดูนะครับมองด้วยตาเปล่าตาจริงนะ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยว เสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับมันมืดนะฮะคอยเดิม นะครับ เบากว่านะครับบอคอยเดิมเบากว่าอ่ะเดี๋ยวเราลองคอยเดิมเป็นแบบว่าสว่างสว่างสิอ่ะอีกทีนึง นะมันจะมองเห็นได้ชัดไหมอ่ะโอเค ไปกระทืบ นะฮะ อ่ะอ่ะแบบนี้นะอ่ะเส้นแบบนี้นะอ่ะ อ่ะโอเคอ่ะคอยส้มเลยไปเลยคอยส้มเลยพอเปลี่ยนดับเครื่องอ้าว เปลี่ยน ใส่คอยส้มอ่ะอ่ะทีนี้เราลองแบบสว่างนะ เนี่ยแต่ถ้ามองได้ตาเปล่าเนี่ยเห็นชัดๆเลยชัวร์ๆเลยว่ากระแสไฟตัว สีเกาะเอ่อตัวคอยส้มนะครับมันรุนแรงกว่านะครับกระแสไฟมันมาดีกว่านะฮะ อ่ะเอาเลย เห็นไหมเส้นมันใหญ่กว่านะฮะเส้นมันสวยกว่า นะครับเส้นมันใหญ่กว่าเส้นมันสวยกว่า อ่ะโอเคพอแค่นี้แหละนะฮะก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเผื่อใครเอ่อได้ซื้อได้ใช้นะฮะจะได้ลองอยากเอ่อเปลี่ยนคอยหัวเทียน นะครับให้เอ่อ มันดีขึ้นนะครับให้กระแสไฟมันดีนะฮะแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยน้องๆพวกเองจะไปเปลี่ยนอย่างให้ไฟมันแรงอย่างเดียวนะครับเราต้องดูด้วยหนึ่งอย่างกองไฟ หัวเทียนนะครับแล้วก็ ในการเพิ่มน้ำมันเพิ่มอากาศด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเพิ่มไฟอย่างเดียวนะครับไฟแรงลูกแห้งนะครับก็ลูกแตกลูกทะลุได้ นะครับมันไม่ใช่ว่าเอ่อจะมีแต่ ประโยชน์อย่างเดียวนะครับไฟแรงเกินไปแต่อย่างอื่นของเราในรถเรามันไม่เหมาะสมนะครับมันก็ไม่นำพาไปแบบว่าให้ควบคู่กันไปได้นะฮะประมาณนี้ครับผมก็เอาคอยไฟมาทดลองให้ดูเนาะนะครับในแบบสไตล์ลูกทุ่งนะครับ bee racing นะครับก็ลองจะคงกระจ่างแจ้งนะครับว่าเผื่อใครอยากทดลองใช้ดูนะครับกับคอยไฟม่อนคลองแพนะครับก็สำหรับตัวเฮียเองแล้วเฮีย test แล้วได้ดูตาจริงแล้วก็แรงกว่าของเดิมนะครับแรงกว่าของเดิมก็ โดยรวมชัดเลยนะครับถ้ามองตาเปล่านะครับครับผมลองดูนะเผื่อใครอยากได้คอยไฟ แต่งคอยไฟซิ่งนะครับก็จะลองใช้ดูก็ลองใช้นะครับเฮียว่าโอเคผ่านนะครับ very good นะครับกับตัวคอยไฟม่อนคลองแพโอเคเลยกดไลค์นะครับผมสวัสดีครับ อืม